แต่จิ๊บไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะไม่ปล่อยให้จิ๊บลำบากแน่นอน ตั้งแต่พรุ่งนี้ พี่จะออกไปหางานทำ รับจ้างหาเงินเพื่อที่จะมาเลี้ยงจิ๊บเอง
พี่โย พี่จะไปหางานทำทำไม พี่น่ะเหมาะกับการเป็นนักธุรกิจบริหารบริษัทใหญ่ๆมากกว่า ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าแสน ฉันยืมกับพี่อิงฟ้าเขามา ส่วนบัตรนี้มีอยู่ทั้งหมดหกแสนบาท เป็นเงินเก็บของฉันเอง พี่รับไว้เถอะนาฉันเชื่อว่าบริษัทของพี่อ่ะจะต้องฟื้นตัวขึ้นมาใหม่แน่นอน